สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม teamviewer 8 ซึ่งเป็นวิดีโอต่อเนื่องจากตอนที่แล้วคือการติดตั้งโปรแกรม teamviewer 8 นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ การใช้โปรแกรม teamviewer 8 เพียงแค่เรากดดับเบิลคลิกโปรแกรม teamviewer 8 จาก Desktop ขึ้นมานะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม teamviewer 8 ครับ เราจะสังเกตนะครับ ไฟสีเขียวตรงมุมซ้ายล่าง มีคำพูดที่ว่า ready to connect ตรงนี้นะครับ หมายความว่าถ้าขึ้นไฟสีเขียวแล้วนะครับ หมายความว่าตอนนี้นะครับ โปรแกรมของเราพร้อมที่จะใช้งานแล้ว ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวของโปรแกรมก่อน ในตัวของโปรแกรม teamviewer 8 นะครับ มีโหมดการทำงานอยู่ 2 อย่าง คือการ Remote Control โหมดแรกโหมดนี้ โหมดของ Remote Control นะครับ เราสามารถเข้าไปควบคุมการทำงานของเพื่อนนะครับ หรือเครื่องคนอื่นได้ ที่อยู่ห่างไกลจากเราได้ หรือว่าเป็นการควบคุมระยะไกลนั่นเอง ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับจำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ เพื่อสำหรับการเชื่อมต่อกัน สังเกตนะครับ ในช่องนี้จะมีช่องของคำว่า UID นะครับ ของผมเนี่ยมีเลขอยู่ทั้งหมด 9 หลัก แล้วก็ password สมมุติว่าในกรณีที่ผมต้องการจะให้คนอื่นเข้ามารีโมทหรือว่าควบคุมการทำงานของเครื่องผม ผมก็ให้เลข ID ตรงนี้ลงไปนะครับ 9 หลักลงไปกับเขา แล้วก็ให้ password ไปนะครับ เขาก็จะทำการควบคุมเครื่องของเราได้ ในที่นี้นะครับ ผมจะลองทำการควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน โดยที่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ให้เราเอา ID ที่เราได้จากเครื่องคนอื่นมาใส่ในช่องนี้ ในช่องของ Partner ID ช่องนี้ ผมได้เลข Partner ID มาแล้วนะครับ 411 ให้เรากดคำว่า Connect to Partner นะครับ โปรแกรมจะทำการติดต่อยังเครื่องของเพื่อนของเรานะครับ ที่เราเอา ID เข้าใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับ ช่องนี้จะให้เราใส่ password นะครับ เราก็เอาเลข password นะครับ ที่ถามจากเพื่อนมาเมื่อกี้ เป็นเลข password 4 หลักนะครับ จากนั้นกดคำว่า log on ครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็สามารถเข้าไปควบคุมการทำงานของเครื่องคนอื่นได้ทำการกด start นะครับก็ได้นะครับ ออกโปรแกรมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดเครื่องของเขาจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ เมื่อต้องการยกเลิกเราก็เพียงทำการกดกากบาทนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการควบคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลแล้ว